สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผมวันนี้เราจะพามาหาสาเหตุและแก้ปัญหา Yamaha Mio ครับคันนี้ก็มีปัญหาเรื่องสตาร์ทติดยากเลยครับ พอสตาร์ทติดแล้วมีเสียงดังปุ๊กปักปุ๊กปักบริเวณ ท่อไอเสียและก็ คาร์บูเรเตอร์นะครับผม เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ ดูนะครับว่ามัน เกิดจากอะไรนะครับ เวลาสตาร์ทต้องบิดคันเร่งสุดๆนะครับผม นี่นะครับ อาการก็จะประมาณนี้นะครับผมสตาร์ทติดยากมากนะครับ เดี๋ยวเรา มาเช็คนะครับคันนี้น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับ ระบบราวลิ้นนะครับ เพราะว่าเครื่องก็ยังฟิตอยู่นะครับ ราวลิ้นน่าจะมีปัญหาน่าจะเคลื่อนนะครับ เพราะว่าโซ่ราวลิ้นน่าจะหย่อนหย่อนแล้ว ทำให้ mark ไม่ตรงนะครับผมเดี๋ยวเรามาถอดดู mark กันนะครับ ว่ามัน เป็นยังไงนะครับผม ครับเดี๋ยวมาถอดดูไอ้เจ้าฝาครอบ ปิดจานโซ่ราวลิ้นนะครับ ตัวที่เราจะตั้ง mark นะครับผม คันนี้น่าจะมีปัญหาเรื่องโซ่หย่อนนะครับ สภาพรถก็ถือว่า ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ นี่นะครับโซ่ราวลิ้นนะครับผม เดี๋ยวมาดูที่ mark มันนะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนไอ้เจ้าตัว แม่เหล็กอยู่ตำแหน่ง mark นะครับผม จะมีลูกศรตัว H นะครับ แล้วก็มีขีด หนึ่งขีดตรงนี้นะครับนี่ มาดูตรงนี้ว่ามันตรงหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ครับเดี๋ยวหมุนไปอีกรอบหนึ่งครับรอบนี้ไม่ใช่ อีกรอบหนึ่ง โอเค รอบนี้ครับ นี่นะครับขีดตัวนี้นะครับผม นี่มันลงล่างมากเกินไปนะครับผม ปกติมันก็จะตรงกับไอ้ร่องสามเหลี่ยมนี่ นี่เคลื่อนไปประมาณสองฟันนะครับ เกิดจาก ลูกปืนลูกปืนแคมด้วยนะครับ ปืนแคมแตกแล้วก็โซลารินมันก็ เคลื่อนนะครับ คราวนี้ ทำให้เครื่องยนต์วิ่งผิดจังหวะนะครับผม ทำให้มันสตาร์ทไม่ติดนะครับ ครับวิธีแก้ก็เดี๋ยวผมถอดตัวนี้มาดูนะครับว่า ลูกปืนแคมมันแตกเละขนาดไหนนะครับทำไมมันถึงโยกแบบนี้นะครับ ลูกปืนครับหายไปหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ได้เชื่อมนะครับผมนี่ ตัวไอ้เจ้า กันเลื่อนมันนี่ คันนี้ก็ น่าจะเละตุ้มเป๊ะพอสมควรครับ ตัวกดโซ่ก็เห็นตะเหล็กนะครับนี่ จะได้เปลี่ยน ชุดใหญ่เลยนะครับคราวนี้ เดี๋ยวถอด แคปออกมาดูก่อน เจ้าของรถก็ขี่อย่างเดียวนะครับผม ขี่จนลูกปืนหายไปหมดแล้วนะครับ ลูกปืนแคม ครับนี่แหละครับสาเหตุนะครับทำให้รถ วิ่งไม่ออกเลยนะครับแล้วก็เสียงดัง ก็แก๊กก็แก๊กเพราะว่าเศษลูกปืนนะครับมันไป กระทบกับพวก ระบบต่างๆมัน มันก็เลยเสียงดังนะครับ นี่ แคมก็หมดสภาพ เปลี่ยนใหม่ด้วยก็ดีนะครับเปลี่ยนแคมนะครับผม แล้วก็ไอ้เจ้าจานโซ่ไอ้ตัว ตัวไอ้ กดโซ่โรลินก็เห็นแต่เหล็ก ยางก็หายไปหมดเลย ตัวนี้ก็ หักติดกันนะครับผมขาดหลุดออกจากกัน ลูกปืนตัวนี้ครับก็ได้เปลี่ยน น่าจะหมด พอสมควรอีกนะครับคันนี้ต้องได้รื้อนะครับถ้าเปลี่ยนสะพานโซ่ก็ถอดไปชุดข้างนะครับผมก็เดี๋ยวเราเตรียมอะไรก่อนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมครับผม มาลองเครื่องกันครับคราวนี้